โอ้โห
อ่ะแถวนี้กระตุกนะ
มีใครมาไม่ถึงไหมเพื่อนรออยู่รีบมารีบมา
เยอะเยอะน่าจะ
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึงพูดด้วยใครยังไม่ถึงพูดด้วย มีไหมมีไหมมีไหม
พูดเลยใครไม่ถึงอ่ะ
พูดเลย
ถึงแล้ว
มีใครอีกไหม ถ้าไม่มีกูจะเอาแล้วนะกูจะเอามาแล้วนะ
ไม่มีพูดนะไม่มีพูดนะ
มาหมดแล้วใช่ปะ
พูดด้วย
มันหมดยัง
fucking go
โอเคโอเคมาครบแล้วลงมาครบแล้วลง
มา
ตัง อีเหี้ย
มาเอามันใหม่ดิเฮียเอามันใหม่ดิสัตว์
ที่รถนะฟังคำสั่งไอเธอร์ว่าลงไหนนะ
เอามันใหม่นะเว้ย
เธอเลือกรถบัมเลยก็ได้คันเดียวดีกว่าบัมม่วงแบบนั้นไม่ค่อยดี
มึงขึ้นไปเล่นกันเลยเดี๋ยวกูอยู่ออกกูจะลงหลังๆเว้ย เอาดิมึงเข้าไปบัมดิมึงเข้าไปบัมดิมึงเข้าไปบัมดิ
ใครบัมคันไหนก็เลือกเลย
มันตกมา
ก่อนเลยก็ได้
จอดลงนี่ลงนี่มึงลงดิ
ตรงที่มันล้มเนี่ย
ลงตรงนี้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 ฟังกูลงตรงนี้ลงตรงนี้ลง
มึงไฟลานกว้างนะ
รถนะเล่นรถนะตรงรถเท่านั้นนะ
เล่นแถวนี้ไว้นะเว้ยเล่นแถวนี้ไว้เล่นแถวนี้ไว้
โย
ให้มันดันมาให้มันดันมาเรา ให้มันดันมานะเราเล่นแถวนี้อย่างเดียวเลยนะ ให้มันดันมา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  กินยาแล้วปล่อยให้ยานหมดมันกินยาแล้วปล่อยยานหมด
พี่ไทยมาพี่ไทยมา332
ชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเล่นชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเพื่อนตายพวกมึงชุบเลย
เล่นหลังๆคอยชุบก็ได้นะ ไม่รู้ว่าตัวเต็มตัว
มา standby นะเว้ยมันเริ่มวิ่งวนๆละ
จะเสีย timing เพื่อนยิงให้แล้ว
เรายิงเล่นปืนกระสุน ปืนกระสุน
ไม่เปลืองลุงผมยิงยางเปลืองไงวะ ไม่เปลืองไม่เปลือง
ไม่ต้องไปเยอะเกาะกลุ่มตรงนี้ไว้นะเว้ย
ไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปเยอะ
เกาะกลุ่มตรงนี้ไว้นะเว้ย ไอ้เหี้ยกูแบบไม่กล้าขยับรถเลย
แต่กูก็จะหมดละกระสุนอะพอละ
วิลลี่ครับ
ไม่ต้องอะไร
กูบวกหกมาเพื่อกันเนี่ย
ฟังนะไม้ขึ้นหน้าเหมือนเดิมนะเว้ยให้มันดันมาไม้ขึ้นหน้าไปเล่นเลยนะเว้ยแต่อย่าแหลมเกินนะเว้ยเพื่อนเหมือนเดิมนะเว้ย
เล่นเหมือน LGR เล่นเหมือน LGR
ลุงบอกขึ้นรถ
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นรถดิขึ้นมาเบส
ขึ้นรถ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 
จะทิมแล้วอ่ะ
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่พี่ล็อกอยู่
ขึ้นรถให้หมดดิขึ้นรถให้หมดดิ
เธอล็อกเลยนะ
ยังล้มอยู่นะ
ตินล่วงนะตินล่วงรถหนึ่ง
ลุงล้มอยู่นะ
กินยา
บังให้ลุงอยู่บังให้ลุงอยู่
ขวดหนึ่ง
รถไว้คือรถไว้คือรถไว้เดี๋ยวเราจะไปเล่นไอ้ตรงที่มันมีที่ชุบไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ข้างหลังมันใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่หาที่ชุบตามมาตามมา
ใช่ไหม
ตรงร่องหญ้า
เฮ้ยขับตามขับตามเขาตามมาขับตามเขาตามไปขับตามเขาตามไปขับมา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 
ตรงนี้ไม่เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้จอดรถตรงใกล้ๆเลยตรงนี้เลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ลงจอดแล้วลงเลยจอดแล้วลงเลยมันปั๊ม
ใจเย็นใจเย็นไอ้เหี้ย
รีบใจเย็นชา
ลงเลยลงเลย
ขึ้นรถหนีเหรอ
ลงนะ
เล่นมาเล่นซ้ายเล่นซ้ายเล่นตรงซ้ายเล่นตรงซ้ายเข้าซ้าย
เล่นซ้าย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 ฟังเพื่อนเล่นซ้ายฟังเพื่อนเล่นซ้ายฟังเพื่อนเล่นซ้าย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 เล่นแถวรถไว้เล่นแถวรถไว้เล่นแถวรถไว้กินยากันด้วยกิน
เล่นซ้าย
ไม่ต้องไปขวาไม่ต้องไปขวา
มาซ้าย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 
ไม้ขึ้นหน้าไม้ขึ้นหน้าไม้ขึ้นหน้าไป
เล่นตรงรถมันเลยเนี่ยเล่นตรงรถมันขยับมาเนี่ยเล่นตรงรถมัน
ไม้ขึ้นหน้าไป
เล่นโซนเดียวกันพี่เล่นโซนเดียวกันพี่
ไอ้เหี้ยเวทีไอ้เหี้ยเวทีตรงนี้ไอ้เหี้ยเวทีไอ้เหี้ยเวทีไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรปากเหี้ยเลยเหี้ย
โดนกูสี่อ่ะเอากู7-8 ตัวโดนกูสี่อ่ะปากมาเด็ก
ยิงหน่อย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 
แล้วลงทอมชุบแล้ว
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยหมด
ชุบมัน
ตอนอยู่พี่ตอนอยู่พี่ทากะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนนี่
ตายอยู่ตายอยู่
อยู่กูชุบอยู่ยิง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 
ชุบเยอะเจ๊ข้างหลังชุบเยอะ
มาสนับไอ้
แกโคนะพี่แกโคไปชุบเป็นอยู่ชุบเป็นอยู่ชุบเป็นอยู่
นี่เลยนี่ช่วยเพื่อนดิเพื่อนตายไอ้แค่เพื่อนดิ
ชุบเป็นอยู่
กูต่อยให้เพื่อนดิเดี๋ยวเป็นจะไปช่วยเพื่อนต่อเดี๋ยวเป็นไอ้ลี่ตายพี่จุกตายช่วยพี่จุกหน่อย
ชุบพี่ไทยอยู่ชุบพี่ไทยอยู่
ชุบเป็นอยู่
มึงอยากวัดเหรอ
ชุบเป็นอยู่
อยากวัดเหรอเหี้ยโง่อยากวัดกูไอ้
ไปขอไป
ชุบปิโตชุบ
โง่ช่วยเพื่อนดิเพื่อนหมดดิทำเหี้ยอะไรสัตว์
ผมชุบปิโตแล้วผมชุบปิโตแล้วผมชุบปิโตแล้ว
กูต่อยให้ไปหลังไปช่วยเพื่อนหลังดิ
ไปเลย
ไม่รู้นะใครอ่ะไม่
เพื่อนดิเพื่อนตายเยอะมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วช่วยเพื่อนดิ
พูดหน่อยพูดหน่อยเพื่อนพูดหน่อยพูดหน่อยพูดหน่อย
กินให้ชุบกินชุบกิน
ทุกวันแล้วทุกวันแล้ว
แกเกิดได้แกเกิดได้แกไหวดีได้ดีได้ไหวได้ไหวตายมาเลยไหวเฮ้ยแต่ไหวไหวไหวแต่ไหว
เพื่อนหมดดิเจ๊เจ๊เจ๊ช่วยเพื่อนดิ ควายไอ้เหี้ยใหญ่สัตว์อย่าไปหมดไอ้เหี้ยโนเดมอย่าไปหมดไอ้เหี้ยโนเดมสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่ก็ไอ้เหี้ยไอ้โนเดม
เปิดหาคีได้เปิดหาคีได้
เพื่อนไอ้เจ๊เค
เจ็บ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 ไปหน่อยเจ็บ
ชบโฟกัสตัวชบโฟกัสตัวชบโฟกัสตัวชบ
ชุบไหนชุบไหนอยู่
ไม่หยุดดับไปซะ
โอ้ย
รีเพื่อนรี
ไหวคุยอะไรสัตว์ไหวที่อะไร
พร้อมเหรอไอ้โง่
ได้คนเดียวได้คนเดียวได้คนเดียวหาได้กับเพื่อน
สวยสวยสวย
ไหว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 เพื่อนอีกพี่
ชุบพี่เฟิร์กแล้วชุบพี่เฟิร์กแล้ว
กลัวไม่หยุดแล้วนะเมื่อกี้
พี่เนย
ดีพูดอีกดิอย่าหยุดดิอย่าหยุดอีก
ชุบพี่เฟิร์กแล้ว
ชุบไปเดลต้าชุบไปเดลต้านี่เก็บชุบไปดิ
เฮ้ยใครเราสนับนี่เราสนับเฮ้ยเยอะหน่อยเยอะหน่อยเฮ้ยเหี้ยเยอะนี่เหี้ย
ไอ้ไม่ตายไม่ตาย
เหี้ย
เวลาเพื่อน
เป็นเหี้ยอะไรมึงไหวมั้ย
เหลือไอ้นี่เหลือไอ้โง่นี่มึงจะหมดอยู่เนี่ย
หัวนี่ดี
เฮ้ยสองคน
ใจเย็นเพื่อน
ไหวที่ไหนมึงไงมาดีเยี่ยฟอร์มาจ่อไอ้ควายที่ไหนอ่ะกูถามว่าไหวที่ไหนอ่ะพวกมึงอ่ะไหวที่ไหน
เก็บตัวชุบเองเก็บตัวชุบเอง
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูเอาไอ้เหี้ยทูอยู่ไหนไอ้เหี้ยทูอยู่ไหนไอ้สัตว์กูเอาให้ไปเหี้ย
ใจเย็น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 เพื่อน
พี่ไอ้หาคี
นี้เปิดหาคีดิตำรวจมา
ไอ้สัตว์มึงจะทำเหี้ยทำไม
หาคีหาคีหาคีฟังกู
ไม่ได้
หาคีนี้มึงบอกว่าไม่มีหาคีนี้
อาคีมันเต็มลิมิต
ไม่เรายังไม่ได้ใช้เลย
ไอ้ฟังดิฟังดิไม่ให้ไม่ได้ให้ห่อได้ห่อไปก่อนห่อได้ห่อไปเร็วๆห่อได้ห่อไปก่อน
มันหนีมันหนีมันหนีดิ
เฮ้ยมึงใส่หน้ากากแบบตำรวจดิใส่หน้ากากแบบตำรวจ
เอาตำรวจดิเอาตำรวจใส่หน้ากาก
เอาตำรวจด้วยเอาตำรวจ
มึงห่อแล้วไปเลยมึง
เฮ้ยโฟกัสตัวชุบหน่อยโฟกัสตัวชุบโฟกัสตัวชุบโฟกัสตัวชุบ
มึงห่อแล้วไปเลย
ตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
หนีดิกา
ห่อแล้วไปห่อแล้วไป
หนีดิหนีดิหนีดิ
พูดดิ
กระจอกโชคไอ้สัตว์
เฮ้ยห่อเราออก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 
ห่อแล้วไปห่อแล้วไปห่อแล้วไป
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยเพื่อนทั้งหลาย
เฮียคุยกับไอ้เหี้ยไอ้หน้าไอ้หน้าไอ้เหี้ยไอ้ยักษ์
ไม่ได้กินคุย
ไอ้เหี้ยออกไปดิมึงออกไปดิ
กูหอย
จัด
เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ทำเสียงดังไอ้เหี้ยเต๋ไอ้เหี้ยเต๋เนี่ย
เอ้ยกากชิบหายคุยอะไรเหี้ยเต๋ยคุยอะไร
เหี้ย
เหี้ย
คุยเหมือนเก่ง
คุยอะไรเหี้ยแก่
เหี้ยก็พูด
มันเอาความมั่นใจมาจากไหนวะพวกต้นตีนเนี่ยเหี้ยทุเรศเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเคยจะไฟชนะมั้งปะวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกี่รอบก็ไม่เคยไหว
ไอ้เหี้ยหอ
ขึ้นรถค่อยขึ้นรถค่อยขึ้นรถเพื่อน
เฮ้ย
ไปห่อไปทุกคนห่อทุกคนห่อทุกคน
แค่เอาศพไปก่อนโบเกต
ตำรถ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 
เล่นกับแก๊ง
ไปออกไปชุบเพื่อนชุบเพื่อน
JA to the คุย JA to the คุย
เลยมาเอาเลยมาเอาเลย
ตำรวจตำรวจมาตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ทำไมกูบอกไม่ได้เลยวะ
ของไม่ติด
เสียงไม่มีเด็กเฮียเธอไปไหนวะไอ้สัตว์
JA to the คุยเฮีย
เฮีย
JA to the คุย JA to the คุยสัตว์
ห่อไป
กูมีเปกูมีเป
เอาไปคนนึงดิพี่ปินพี่ปินเอาไปหน่อยส่งนะ
ไปเลยเอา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 ไปเลย
เร็ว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 เอาข้างพอสเอาข้างพอส
เฮ้ยเอาให้หมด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 เอาไปให้หมดยังไม่ต้องเหลือไม่ต้องเหลือไปหมด
ไปหมด
ไม่มีห่อก็ไปไป
ปีให้ก็หยิบไป
ใครมีห่อเพื่อนใครมีห่อ
เปไปก่อนเอาเปไปก่อนเอาเป
คนนี้ไปหน่อยเอาคนนี้ไปหน่อยเอาคนนี้ไปหน่อย
ไปก่อนไปก่อน
เอาไปไปออกไปออกไป
หน่อยได้ไหมพี่ผมเป๊ผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยออกเร็ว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 ฟังกูเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วทำอะไรเร็ว
ช้าทำอะไรอย่าช้า
เอาศพไปเอาศพไป
ไปนึงผมหารถผมไม่เจอ
เฮ้ยช่วยพี่หน่อยไม่เอาไม่เอาไอ้
เอ้าตัวมันเป็นไรวะ
นี่กูขึ้นไม่ได้วะเป็นไรวะ
เป็นไรไหมพี่
ตัวกูบักมึงไปเลยมึงไปเลยงั้นอ่ะ
โอเคพี่ชาย
กดผมกดจนเกาะผมหมดอ่ะ
ผมเป็ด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 
ไฮคิดมันเปิดไม่ได้ครับของมันอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้มั้งของมันอ่ะ
เอามาแล้วพี่ชาย เอาใครก่อนพี่
เรื่องมาเลย
เอาด้วยก่อนเลยของพี่ใครเอา
โล่งๆเนี่ย
ยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ไหลที่เป็ด
แล้ว
ไปเป็ดเอาไป
โอเคพี่ชาย
รอ ไม่ตาย
เฮ้ยไม่ตายเลย
ลบ เป็ด
ตายไหมพี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายหอบไปหอบไป รอศพนี้นะโซ
อ้าวผมห่อไม่ติดปะ
เอาเด้งดิ
เอาเหรอครับเด้งเด้งให้หน่อยได้ไหมอะ
ห่อไปเลย